อะไหล่แท้ ford นะครับ นะครับตองนะฮะ ก็พามาชมกันอีกคันนึงครับเป็น Ranger นะครับ Wildtrak นะครับ สองจุดศูนย์ ตัวใหม่นะครับ คันนี้ก็แต่งพร้อมออกรถกันเลยนะครับ คันนี้ทำอะไรบ้างนะครับชุด Wide Body นะครับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ อันนี้ก็ยังเป็นทรงทรง เอ็ม ซี อยู่นะครับไฟหน้าก็เป็น เอ็ม ซี อยู่นะครับแต่ว่าชุด Wide Body ตัวนี้ก็ จะเป็นชุดที่ เรียกว่าอัปเกรดนะครับ จากไฟเดิมนะครับ สังเกตชุดซุ้มล้อโป่งล้อนะครับก็จะล้นกว้างออกมานะครับ ก็คล้ายๆทรงแรปเตอร์บ้านเรานะครับ แต่ว่าเป็นงาน Wide Body นะครับ ชุดนี้เปลี่ยนแก้มนะครับ ให้ดูงานจัด fitment นะครับ ครับ ก็มีกระชังหน้านะครับสกู๊ปนะฮะสกู๊ปทรงแลบนะครับ คิ้วล้อนะครับชุดนี้ก็จะเป็นคิ้วล้อที่มากับแก้มอยู่แล้วนะครับตัดสีดำด้านนะครับ ดำด้านนะครับ แต่งเต็มครับคันนี้ครับ หล่อกันเลยทีเดียวครับ เรียกว่าลงตัวนะครับเป็น wide body นะครับ อันนี้ของเซลล์ของน้องออนนะครับ ฟอร์ดคนลังนะครับใครสนใจก็ติดต่อน้องออนเข้าไปได้นะครับ ชุดล้อก็ เอส วี Auto Type นะครับ น่าจะเป็น ยี่สิบ ครับ มาดูชุดครอบด้านหลังนะครับ ตัวด้านหลังจะเป็นงานครอบนะครับตัวนี้เป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับ ก็จะเป็นชุดคิ้วล้อที่มากับชุดชุดครอบเลยนะครับ คันนี้รถเดิมๆนะครับไม่ได้ยกนะครับเพราะว่าใส่ล้อไม่ได้ สเปคโหดนะครับ ก็เลยไม่ต้องยกนะครับ มาดูงานไฟท้ายครับไฟท้ายก็เป็นสโมกดำ แอล อี ดี นะครับ อันนี้พามาชมแบบ รอบๆกันก่อนนะครับเดี๋ยวรายละเอียด detail ลงลึกยังไงผม ผมจะทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า ให้ดูว่างานครอบมันก็จะสนิทเรียบประมาณนี้นะครับ ก็ ก็หล่อเลยทีเดียวครับ สวยเลยทีเดียวครับ งานเก็บงานนะครับ โป๊สีนะครับ งานโป๊ทำสีนะครับ ข้างล่างนะครับ ก็จะพยายามเก็บให้ทุกจุดนะครับ ทุกรายละเอียดนะครับ อันนี้ก็แต่งพร้อมออกรถออกจากศูนย์กันเลยนะครับ แต่งเต็มครับ คันนี้แต่งเต็ม เต็มมากเลยฮะ น่าจะ น่าจะหมดไปเยอะครับคันนี้ครับ แต่งเยอะครับ น่าจะมี แสนกว่าครับ แล้วก็หล่อลงตัวมากครับ นะครับ หล่อกันเลยทีเดียวครับ ไฟหน้ามัสแตงด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟหน้ามัสแตง ตรงรุ่นนะครับ โอเคครับ